มีแฟนคลับแฟนเพจถามกันเข้ามาครับว่า คลัตช์มีความสำคัญอย่างไร คลัตช์ทำงานอย่างไร ก็ ก่อนที่ผมจะตอบ ผมจะเล่าให้ฟังก่อนว่า การจะมีคลัตช์ทำงานเนี่ยเครื่องยนต์จะต้องทำงานอย่างสมบูรณ์ โดยการทำงานของเครื่องยนต์นั้นไม่ว่าจะเป็นเครื่องยนต์ดีเซลหรือเครื่องยนต์เบนซิน หลักการทำงานของมันก็คือ เครื่องยนต์มี ลูกสูบจะเลื่อนขึ้นสองครั้ง เลื่อนลงสองครั้ง เพลาข้อเหวี่ยงหมุนสองรอบครบเจ็ดร้อยยี่สิบองศา เกิดการจุดระเบิดหนึ่งครั้ง ถ้าเป็นเครื่องยนต์เบนซินก็มีปลายมีประกายไฟที่ปลายข้อเทียน ถ้าเป็นเครื่องยนต์ดีเซล ก็เกิดจากการอัดอากาศภายในกระบอกสูบให้เกิดความร้อนแล้วก็ลุกไหม้ข้างบนก่อนถึงจุดศูนย์แต่บนเล็กน้อย เอาล่ะนั่นคือ หลักการทำงานอย่างคร่าวๆของเครื่องยนต์ เมื่อเครื่องยนต์จุดระเบิดแล้ว ก็จะส่งกำลังงานผ่านลูกสูบผ่านก้านสูบเอ้ยผ่านลูกสูบผ่าน สลัก ผ่านก้านสูบผ่านเพลาข้อเหวี่ยง แล้วเพลาข้อเหวี่ยงนั้น ก็จะส่งกำลังมาที่เพลาสะสมกำลัง หรือว่าล้อช่วยแรงนั่นเอง คำถามถามมาว่า คลัตช์มีหน้าที่ทำอะไรสำคัญไหม คลัตช์สำคัญครับไม่มีคลัตช์ก็ออกตัวไม่ได้ คลัตช์นั้นก็จะมีสองแบบ แบบเกียร์อัตโนมัติ ซึ่งแผ่นคลัตช์นั้นก็จะอยู่ที่เกียร์ใครเกียร์มัน แต่คลัตช์ที่ผมกำลังพูดถึงนั้น คือคลัตช์แบบแห้งแผ่นหวีหนึ่งแผ่น การทำงานของมันก็คือจะ ตักต่อกำลังงานจาก ล้อกำลังหรือว่าล้อช่วยแรงที่รับกำลังงานในจังหวะระเบิดเพื่อเก็บสะสมไว้ที่เพลา ฟลายวีลเพลาข้อเหวี่ยงแล้วถ่ายทอดมาที่ล้อช่วยแรงหรือว่าเพลาเสริมกำลังเองแล้วก็ถ่ายทอด กำลังให้กับแผ่นคลัตช์ ซึ่งติดตั้งอยู่ไว้ที่ล้อช่วยแรง แล้วต่อมาก็จะมีคลัตช์แล้วก็เป็นลูกปืนคลัตช์แล้วก็เป็นก้ามปู เมื่อไหร่ที่คนขับเหยียบแผ่นคลัตช์ การดันของน้ำมันนั้นจะเกิดจากแม่ปั๊มตัวบนแม่ปั๊มตัวนี้ สร้างนั้นขึ้นมา แล้วแรงดันน้ำมันนั้น ก็จะดันมาตามท่อไปดันให้แม่ปั๊มตัวล่างเกิดการจับตัว ดันให้สลักดันก้ามปูทำให้คลัตช์นั้นจาก แล้วเพลาเกียร์ที่สวมอยู่นั้นก็จะหยุดหมุน พอหยุดหมุนปั๊บคนขับก็สามารถที่จะเคลื่อนคันเกียร์นั้น เข้าเกียร์ได้ ซึ่งเราเรียกว่าเกียร์นั้นเกียร์ซิงโครเมต เกียร์ซิงโครเมตนั้นลักษณะการทำงานของมันก็คือ เฟืองขบเฟือง โดยการเปลี่ยนเกียร์ก็คือการเปลี่ยนเฟืองขบเฟืองนั่นเอง จะไม่ว่าจะเป็นเกียร์หนึ่งเกียร์สองเกียร์สามเกียร์สี่เกียร์ถอยบางคนถามว่าเอ๊สมเกียรติ รถปกติเข้าเกียร์แล้วทำไมไปข้างหน้าได้ แล้วทำไมอยู่ๆเข้าเกียร์แล้วไปข้างหลังได้ เครื่องมันทำไมมันหมุนทางเดิม ปกติแล้วเครื่องยนต์ก็หมุนทางเดิมครับ ถ้าท่านเข้าเกียร์ถอย เครื่องยนต์ไม่ได้หมุนกลับทาง แต่ รถยนต์สามารถหมุนกลับทางได้ เนื่องจากว่ามีเฟืองสะพานมาหนึ่งตัว เป็นตัวเสริมทำให้เฟืองนั้นหมุนกลับทาง การหมุนกลับทางนั้นทำให้ชุดเพลานั้นเปลี่ยนทิศทางการหมุน ก็คือทำให้รถยนต์นั้นถอยหลังได้ นั่นเองครับ ก็ถ้าท่านใดสนใจที่จะ นำรถยนต์มาซ่อม ผมอยู่ที่อู่ ที่อู่สมเกียรติเซอร์วิส อยู่ที่อำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษครับ ท่านใดสนใจก็ ท่านใดอยู่บริเวณนี้ก็เอารถมาซ่อมได้ครับ ทุกเรื่องเรารับซ่อม